สโมสรสิงห์เชียงรายเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข สิบแปด ชินวัตรประจวบมอน
ตีเข้าห้องเลยใช่ไหม ใช่
สโมสรสิงห์เชียงรายเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสี่ ปิยพล ผานิชกุล
สวยหายก็ทะลุเอ้ย เยี่ยม
สโมสรสิงห์เชียงรายเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขห้าสิบองศาสิงห์ทอง สโมสรสิงห์เชียงรายเต็ดได้ประตูจากหมายเลขห้าสิบห้าธนวัฒน์พิมโยธา
ใครส่งให้มันอ่ะ
สโมสรสิงห์เชียงรายเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสามสิบเจ็ด พบธรรมพรพจน์ สโมสรสิงห์เชียงรายเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสี่ปิยพลพานิชกุล
โจแอคทีฟ
ใจร้ายที่ไหน
สโมสรสิงห์เชียงรายเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข ห้าสิบ องศาสิงห์ทอง หมดเวลาการแข่งขันสโมสรสิงห์เชียงรายเจ็ดสิบเก้า สโมสรสิงห์ปทุมธานี เอฟ ซี ศูนย์ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาของสิงห์ปทุมธานี เอฟ ซี ครับ